เปิดปฏิทินการเลือกตั้งอบต.สำหรับผู้ใช้สิทธิ์ครับ
เปิดปฏิทินเข้าไปเลย เดือนตุลายังไม่มีอะไรนะครับ ไปเดือนพฤศจิกายน 27 พฤศจิกาครบวาระทั้งสมาชิกและนายกนะครับ 29 ประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ธันวาคม วันรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับ 12 ธันวาประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง 21 ธันวาวันสุดท้ายคัดค้านการรับสมัครรับเลือกตั้ง 31 ธันวาวันสุดท้ายการเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์ในบัญชีรายชื่อครับ 11 มกราคม 2569 เป็นวันเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
การแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ยทำได้2ช่วงนะครับ คือช่วงก่อนเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 มกราคมนะครับ และหลังเลือกตั้งนะครับ คือวันที่ 12 ถึง 18 มกราคม 2569 นะครับ